ขอสวัสดีทุกท่าน และเชิญรับฟังธรรมเรื่อง ฟังธรรมได้อนุภาพแห่งความดี ได้บุญ ปูพื้นฐานแก่จิตใจของตน ในการที่จะสร้างความดี คือน้อมจิตให้รักความดีอยู่เสมอ การสร้างความดีเป็นกิจอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ เป็นสิ่งที่จะต้องทำตลอดชีวิต หรือถ้าจะกล่าวให้หนักแน่นเข้าไปอีก ก็กล่าวได้ว่า ตลอดเวลาที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ ความดีเป็นสิ่งที่เลิกทำไม่ได้ คนเราจะทำอะไรหรือไม่ก็ตาม แต่สิ่งหนึ่ง ซึ่งจะต้องทำ ไม่ทำไม่ได้ สิ่งนั้นคือความดี แต่คนที่จะทำความดีได้มั่นคงยั่งยืนนั้น ต้องมีพื้นฐานทางจิตใจดี มีพื้นฐานอันมั่นคงเหมือนการสร้างตึก หรืออาคารใหญ่ อาคารถาวร ที่จะต้องลงรากตอกเข็มอย่างหนาแน่นมั่นคง อุปสรรคของการทำความดีนั้นมีมาก จึงทำให้คนจำนวนไม่น้อยท้อถอยในการทำความดี เห็นว่าการไม่ต้องทำอะไรแล้ว อยู่ไปวันวันหนึ่งสุขสบายกว่า จะทำให้เหนื่อยยากลำบากทำไมกัน เพราะฉะนั้นเพื่อให้มีพื้นฐานทางจิตใจที่ดี มั่นคง จึงควรน้อมจิตให้รักความดีอยู่เสมอ เหมือนคนหนุ่มสาวที่รักสวยรักงาม รักความสะอาด การรักความดีก็เพื่อความดีนั่นเอง แม้เราจะทำความดีเพื่อความดี แต่เมื่อได้สั่งสมความดีบริบูรณ์ดีแล้ว ความดีนั่นเองจะย้อนกลับมาคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข เหมือนคนปลูกต้นไม้ไว้ ด้วยความรักต้นไม้ เมื่อมันเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ย่อมให้ร่มเงา ดอกผล ความชุ่มเย็นเป็นสุข แก่เจ้าของผู้ปลูกนั่นเอง สมตามคำที่พระพุทธองค์ตรัสว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ อนุภาพแห่งความดี มนุษย์เรามีชีวิตอยู่ด้วยอนุภาพของสิ่งสองสิ่งรักษา คือบุญรักษา และบาปรักษา บุญคือคุณความดี บาปคือความชั่ว มีตัวอย่างมากมายที่แสดงถึงความจริงอันนี้ เช่นคนมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ก็เพราะบุญรักษา หรือมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมาน ก็เพราะบาปรักษา บุญบาปที่เคยทำมาในชาติก่อน เป็นต้นทุนชีวิตของแต่ละคน มาในชาตินี้จึงมีสภาพไม่เหมือนกัน กินบุญเก่าบ้าง สร้างบุญใหม่บ้าง ทำดีเพื่อใช้หนี้กรรมเก่าบ้าง สร้างเวรกรรมขึ้นใหม่บ้าง ซับซ้อนยุ่งเหยิง ดังชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ความมีอวัยวะร่างกายสมบูรณ์ เป็นลาภอย่างหนึ่งของชีวิต ร่างกายที่ไม่มีโรคเบียดเบียน ยิ่งเป็นลาภอันประเสริฐขึ้นไปอีก สมดังพระพุทธภาษิตที่ว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่ง ถ้าเราน้อยใจว่าเราเกิดมาจน ไม่มีเงินล้าน 10 ล้าน 100 ล้าน ทางกลับกัน เราจะยอมขายดวงตาทั้งสองข้างของเรา ด้วยเงิน2 ล้านหรือไม่ แขนสองข้างอีก2 ล้าน ขาสองข้างอีก2 ล้าน รวม6 ล้าน ถ้าเราไม่ยอม แสดงว่าอวัยวะเพียง3อย่างของเรานี้ มีราคา มีค่าเกิน6 ล้านแล้ว เรารวยแล้ว ให้เป็นเศรษฐีมีเงิน100 ล้าน แต่ตาบอดหูหนวกจะเอาหรือไม่ ความเป็นผู้มีอวัยวะสมบูรณ์ มีโรคน้อย ก็เป็นผลบุญหรือคุณงามความดี ท่านที่เป็นแพทย์คลุกคลีอยู่กับคนป่วยในโรงพยาบาล ย่อมเห็นชัดด้วยตนเองแล้วว่า คนป่วยคนพิการมีสภาพอย่างไร อนุภาพของความดี อนุภาพคืออะไร คือสิ่งหนึ่งซึ่งมีพลังหรืออำนาจที่จะก่อให้เกิดผลตามเหตุที่กระทำ แต่เนื่องจากเหตุเป็นสิ่งซับซ้อนมาก จึงทำให้บุคคลสับสนในปรากฏการณ์ที่ตนได้ประสบ ปรากฏการณ์ที่เราประสบนั้น เป็นผลของอำนาจหรือพลังอย่างใดอย่างหนึ่งที่แฝงเร้นอยู่เบื้องหลัง เรียกตามภาษาธรรมว่า ปฏิจจสมุปบาท และปฏิจจสมุปปนธรรม ปฏิจจสมุปบาท คือตัวกฎ ส่วนปฏิจจสมุปปนธรรมนั้น คือปรากฏการณ์ เช่นคลื่นเป็นปรากฏการณ์อย่างหนึ่ง เกิดขึ้น เพราะอาศัยตัวกฎ คือความสัมพันธ์ของลมกับน้ำเป็นต้น ความดีคืออะไร ในทางจริยศาสตร์ ความดีเป็นสิ่งที่นิยามไม่ได้ คือนิยามให้ได้ความหมายสมบูรณ์ไม่ได้ แม้จะพยายามนิยามสักเท่าไหร่ ก็จะต้องมีข้อบกพร่องในคำนิยามนั้นอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น นักปรัชญาและนักจริยศาสตร์ จึงได้ตัดสินความดีเป็นเรื่องๆ และเป็นคราวๆไป สุดแล้วแต่เงื่อนไขต่างๆจะกำหนด เพราะความดีที่คนรู้จักกันโดยทั่วไปนั้น ยังเป็นโลกียะ เป็นสิ่งสัมผัสอยู่ จึงขึ้นอยู่กับเงื่อนไขต่างๆมากมาย อย่างไรก็ตาม แม้เราจะนิยามความดีไม่ได้ แต่เราก็สามารถรู้จักความดีได้ เหมือนเราให้คำนิยามความเปรี้ยวความหวานไม่ได้ แต่เราก็รู้จักความเปรี้ยวความหวานได้ ความดีที่เป็นอัตนัยและปรนัยต่างกันอย่างไร ความดีที่เป็นอัตนัย หรืออัตวิสัยนั้น คือความดีที่คนนิยมกันว่าดี หรือที่ตนชอบ เราชอบจึงดีสำหรับเรา หรือสังคมนิยมว่าดี ใครทำอย่างนั้น เขาก็ตัดสินว่าดีแล้ว ความดีที่เป็นปรนัย หรือภววิสัยนั้น คือความดีที่เป็นจริงในตัวเอง คงดำรงความเป็นจริงอย่างนั้นอยู่ ตัวอย่างเปรียบเทียบ เช่นอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย ใครกินเข้าก็ได้ประโยชน์เท่าที่ประโยชน์มันมี อย่างไรเงื่อนไขปลีกย่อยอาจจะมีอยู่บ้าง แต่โดยหลักใหญ่ๆเป็นอย่างนั้น ส่วนใครจะชอบมังคุดมากกว่าลางสาด หรือชอบทุเรียนมากกว่ามะม่วงนั้น เป็นเรื่องอัตวิสัย เป็นเรื่องเฉพาะตัว แต่ผลไม้แต่ละชนิดก็คงดำรงคุณภาพ คุณลักษณะของมันอยู่อย่างนั้น ความดีที่เป็นปรนัยนั้น จะดำเนินไปตรงจุดมุ่งหมายด้วยเหตุผลบริสุทธิ์ และให้สำเร็จประโยชน์เป็นอนุภาพได้จริง ขอยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่ง คือการทำความดีเอาหน้า หรือเพราะชอบที่จะทำอย่างนั้น จัดเป็นความดีแบบอัตวิสัย เทียบอัตตาธิปไตย และโลกาธิปไตย ส่วนการทำความดีเพื่อความดี เพราะเห็นว่าถูกต้องสมควรด้วยเหตุผลบริสุทธิ์ จบในตัวเอง จัดเป็นความดีแบบปรนัย หรือภววิสัย เทียบธรรมาธิปไตยในพุทธศาสนา คนที่ทำความดีแบบปรนัยนั้น เป็นคนมีคุณธรรมสูง แต่คนธรรมดาก็ควรหัดทำอย่างนั้นบ้าง นานไปก็ทำได้ไปเอง ความดี ความถูก และบุญ เหมือนกันหรือไม่ ความดีก็คือความดีดังกล่าวมาแล้ว ส่วนความถูก หมายถึงถูกต้องตามกฎ ซึ่งมีอยู่สองกฎคือ กฎที่คนตั้งขึ้นและกฎธรรมชาติ กฎที่คนตั้งขึ้นนั้นไม่แน่นอน อาจผิดหรือถูกก็ได้ สุดแล้วแต่คนผู้ตั้งกฎว่าเขาเข้าถึงความจริงที่เป็นปรมัตถ์เพียงไร เรื่องที่จะต้องโยงไปถึงจริยธรรม หรือความดีที่ถูกต้องนั้น จะต้องมีปรมัตถธรรมอยู่เบื้องหลังอยู่เสมอ คือมีความจริงที่อธิบายได้ด้วยเหตุผลว่า ทำไมเราจึงต้องทำอย่างนั้นๆ เช่นทำไมเราต้องมีเมตตากรุณาต่อผู้อื่น ทำไมเราจึงไม่ควรประทุษร้ายผู้อื่น ทำไมเราจึงต้องให้สิทธิเสรีภาพแก่สตรี เท่าเทียมกับบุรุษเป็นต้น บุญ ส่วนที่เป็นเหตุ คือสิ่งที่ชำระล้างกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรมให้สะอาด ส่วนที่เป็นผล หมายถึงความสุข เช่นการให้ทานที่ถูกต้อง ช่วยชำระล้างความตระหนี่ และมีผลเป็นความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ ผู้ให้ก็ได้ คือได้ให้ ผู้รับก็ได้ คือได้รับ การรักษาศีล ช่วยชำระล้างโทษทางกายและวาจา เป็นพื้นฐาน ให้ทำความดีได้สะดวกยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะการทำความดีโดยไม่ละโทษ คือความชั่วเสียก่อนนั้น จะทำให้ความดีพลอยเศร้าหมองไปด้วย เหมือนเอาน้ำใสผสมกับน้ำขุ่น เอาอาหารที่สะอาด ใส่ในภาชนะที่สกปรก และคนไข้กินยา โดยไม่เว้นของแสลง ด้วยเหตุนี้ พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา จึงนิยมให้รับศีลเสียก่อน แล้วให้ทาน และท่านกล่าวว่า ทานของผู้มีศีลย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก อันหนึ่งเมื่อให้แก่ผู้มีศีลมีธรรม ก็จะมีอานิสงส์มากขึ้น การทำบุญที่ถูกต้องจึงเป็นความดีอย่างยิ่ง ตัวอย่างอานุภาพของความดี ตามหลักพระพุทธศาสนา ขอให้พิจารณาพระพุทธภาษิตต่อไปนี้ 1. เมื่อบุคคลเอาน้ำมันเทลงไปในน้ำ เอาก้อนหินทิ้งลงในน้ำ จะอ้อนวอนสักเท่าใด เพื่อให้น้ำมันจม และให้ก้อนหินลอยขึ้น ย่อมไม่ได้ น้ำมันคงลอยขึ้นเหนือน้ำ ก้อนหินคงจมน้ำอยู่อย่างนั้น เพราะน้ำมันมีสภาพลอยขึ้นเหนือน้ำ ก้อนหินมีสภาพจมน้ำฉันใด ความดีเป็นเหตุให้เฟื่องฟู ความชั่วเป็นเหตุให้ล่มจม ตกต่ำ เมื่อทำแล้วจะอ้อนวอนให้มีผลตรงกันข้ามไม่ได้ 2. สิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนา5ประการ คืออายุ วรรณะ ยศ สุข และสวรรค์ ไม่สามารถมีได้ด้วยการอ้อนวอน เพราะถ้ามีได้ด้วยวิธีการอย่างนั้นแล้ว ใครเล่าจะขาดแคลน ยากจน สาวกของพระอริยะไม่พึงเพลิดเพลิน พอใจในการอ้อนวอน แต่เมื่อต้องการสิ่งใด ก็พึงปฏิบัติข้อปฏิบัติอันเป็นเหตุให้บรรลุสิ่งนั้น 3. ขุมทรัพย์คือบุญ ความดีนี้ให้สิ่งที่น่าปรารถนาทั้งปวงแก่เทวดาและมนุษย์ เทวดาและมนุษย์ต้องการสิ่งใดๆ สิ่งนั้นย่อมสำเร็จได้ด้วยบุญ ความเป็นผู้มีผิวพรรณสวย เสียงไพเราะ สวดทรงดี รูปงาม ความเป็นใหญ่และมีบริวารมาก ก็ล้วนสำเร็จด้วยบุญ บุญมีอานุภาพให้ได้สิ่งต่อไปนี้ คือความเป็นใหญ่ในประเทศ เสรีภาพ ความสุขอย่างพระเจ้าจักรพรรดิ อันเป็นที่รักของคนทั้งหลาย ความเป็นราชาในเทวโลก มนุษยสมบัติ สวรรคสมบัติ นิพพานสมบัติ การพรั่งพร้อมด้วยมิตรที่ดี ความชำนาญในวิชาและวิมุตติ ความแตกฉาน หรือปฏิสัมภิทาสี่ ความหลุดพ้น สาวกบารมี ปัจเจกภูมิ และพุทธภูมิ ความพรั่งพร้อมด้วยบุญหรือคุณงามความดี มีอานุภาพมากอย่างนี้ นักปราชญ์ผู้เป็นบัณฑิต จึงสรรเสริญความเป็นผู้มีบุญ ซึ่งได้เคยทำไว้แล้ว ว่าเป็นมงคลอันสูงสุดอย่างหนึ่ง การทำความดีควรจะอธิษฐานหรือไม่ เรื่องนี้มีคนถามกันมาก โดยธรรมดาจะมีความเห็นเป็นสองพวก พวกหนึ่งเห็นว่าควรอธิษฐาน คำว่าอธิษฐาน หมายความว่าขอให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อีกพวกหนึ่งเห็นว่าไม่ควรอธิษฐาน เพราะจะเป็นการเห็นแก่ตัว หรือทำความดีด้วยความโลภ ต้องการผลตอบแทน ปัญหาสำคัญก็คือ ถ้าอธิษฐานจะได้อย่างที่อธิษฐานหรือไม่ ข้อนี้น่าพิจารณาอย่างยิ่ง แต่ก็เชื่อว่าจะได้ เมื่อมีเหตุปัจจัยเพียงพอ ถ้าเหตุปัจจัยไม่เพียงพอ ก็ยังไม่ได้ เปรียบเหมือนคนที่ต้องการของราคา 20,000 บาท ถ้าเขามีเงินพอและต้องการของนั้น เขาย่อมซื้อได้ เรียกว่าได้ตามต้องการ อันหนึ่ง การให้ผลของความดีก็มีสองอย่าง คือให้ผลตามธรรมชาติของความดีประเภทนั้นๆ เช่นให้ทาน อำนวยผลให้มั่งคั่ง รักษาศีล อำนวยผลให้อยู่อย่างปลอดภัย เจริญภาวนา อำนวยผลให้อยู่อย่างสงบสุข เปรียบเหมือนพันไม้ ย่อมออกผลตามชนิดของตน ต้นไม้ ย่อมไม่ออกผลเป็นเสื้อผ้า หรือบ้านและรถยนต์ แต่ชาวสวนที่อาศัยผลไม้นั้น หากได้เงินมาแล้ว จะซื้อบ้านก็ได้ ซื้อรถยนต์และเสื้อผ้าก็ได้ ข้อนี้ฉันใด ความดีก็ฉันนั้น ย่อมให้ผลตามชนิดนั้นๆก็จริง แต่ผู้ทำความดีย่อมอาศัยผลรวมของความดีนั้นๆไปสู่ความดีอื่น หรือสิ่งอื่นที่ตนต้องการ เพราะฉะนั้นการอธิษฐานจึงเป็นเรื่องที่อำนวยผลได้ แต่ต้องมีรากฐานอยู่ที่การทำความดี ส่วนการอ้อนวอน ซึ่งไม่อยู่บนพื้นฐานแห่งความดี ย่อมไม่อาจบันดาลผลให้เกิดขึ้นได้ ดังพระพุทธภาษิตที่อ้างแล้วข้างต้น ความดีที่สะสมไว้ในชาติก่อนเรียกว่า ปุพเพกตะ ปุญญาตา ความดีที่ทำใหม่ ด้วยการตั้งตนไว้ชอบไว้ถูกทาง เรียกว่าอัตตสัมมาปณิธิ ทั้งสองอย่างรวมกันเป็นอนุภาพ อภินิหาร สิริสมบัติ และบุญวาสนา อานุภาพ บุญญฤทธิ์ที่ส่งเสริมผู้บำเพ็ญบุญบารมี ให้เป็นที่นิยมนับถือของมวลชน อภินิหาร อำนาจของบุญบารมีย่อมเชิดชูผู้บำเพ็ญขึ้นเป็นอัจฉริยบุคคล บันดาลให้มีผู้ยกย่องว่าเป็นคนมีน้ำหนัก น่าเคารพยำเกรง สิริสมบัติ มีมิ่งขวัญ สง่าราศีดีเด่นเป็นพิเศษ วาสนา หมายถึงบุญวาสนา คือการที่จิตอยู่แรมนานกับคุณงามความดี แม้จะเกิดในถิ่นที่ไม่เจริญ บุญวาสนาก็จะช่วยส่งให้ไปอยู่ในถิ่นที่เจริญ คอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้สูงเด่นขึ้นไป สรุปความว่า อานุภาพแห่งความดีหรือบุญนั้น มีมากสุดจะพรรณนาได้ เมื่อกล่าวโดยสรุปก็มีสี่ระดับคือ ชั้นกามาวจรกุศล อำนวยผลให้มีความสุขความเจริญในสุคติภูมิ เช่นมนุษย์และเทวดา ชั้นรูปาวจรกุศล และอรูปาวจรกุศล อำนวยผลให้มีความสุขสงบอย่างพรหม ผู้ได้รูปฌานและอรูปฌาน ชั้นโลกุตตรกุศล อำนวยผลให้สิ้นอาสวะกิเลส อันเป็นบรมสุข ในสามชั้นหลังนี้ ถ้าได้อภิญญาด้วย ก็จะมีอานุภาพและอภินิหารพิเศษเหนือสามัญมนุษย์มากนัก ความดีเป็นอมตะ ผู้ใดทำคุณงามความดีไว้ก่อนหน้าแล้ว ผู้นั้นชื่อว่าได้ทำสิ่งที่ทำได้ยากไว้ในโลก ต่อมาเขาจะทำหรือไม่ทำอีกก็ตาม ก็ยังน่ายกย่องบูชายิ่งนัก อันคุณงามความดีของบุคคลนั้น ย่อมเป็นอมตะ ผู้ใดทำไว้แล้วก็เป็นสมบัติส่วนตัวของผู้นั้นตลอดไป ใครจะมาลบล้างหรือทำลายให้หมดสิ้นไปไม่ได้ แม้ผู้นั้นจะสิ้นลมปราณไปแล้ว คุณงามความดีนั้นก็ยังคงอยู่ในโลกนี้ มิได้สูญหรือสิ้นตามผู้นั้นไปด้วยเลย จะยังประจักษ์แก่คนรุ่นหลังเรื่อยไป อย่างเช่นความดีงาม หรือบุญคุณของพ่อแม่ที่กระทำไว้แก่ลูก ย่อมเป็นสิ่งที่ลูกไม่อาจจะลบล้างให้หมดสิ้นได้ ลูกๆจะลืม หรือไม่ใส่ใจอย่างไร ก็ใช่ว่าบุญคุณของพ่อแม่จะหมดสิ้นไปไม่ แม้ท่านจะตายจากไปแล้ว ก็ใช่ว่าบุญคุณนั้นจะตายจากตามท่านไปด้วยไม่ แต่จะยังคงอยู่กับผู้เป็นลูกตลอดไป สิ่งที่จะยังคงอยู่นั้น ก็คือเลือดเนื้อและอวัยวะทุกส่วนในตัวของลูกๆ ซึ่งพ่อแม่ได้ให้ไว้เป็นสมบัติแก่ลูกทุกคน และเป็นสมบัติที่ประเสริฐกว่าสมบัติทั้งหลาย ซึ่งอยู่นอกกายมากมายนัก ทั้งผู้เป็นลูกทุกคน จะไม่อาจหาสมบัติที่ดีวิเศษเช่นนี้ได้จากที่อื่นเลย ถึงแม้จะมีแขนเทียมขาเทียม หรือมีอวัยวะเทียมอื่นๆมาแทนที่ได้ ก็ไม่ดีวิเศษเท่าแขนขาและอวัยวะที่พ่อแม่ให้มาเลย ความดีของครูอาจารย์ ของพี่น้อง หรือของผู้มีพระคุณอื่นใด แม้จะด้อยกว่าความดีของพ่อแม่ แต่ก็มีค่าและมีความสำคัญเสมอ ผู้ที่เคยได้รับความดีจากคนเหล่านี้ ก็ไม่ควรลืมเช่นกัน ผู้ที่เคยทำคุณงามความดีแก่ตนมาก่อน แม้เพียงเล็กน้อย แม้เพียงครั้งเดียว ก็ควรถือว่า เขาได้ทำสิ่งที่ทำได้ยากแก่เราไว้แล้ว แม้ว่าเขาจะมิได้ทำ มิได้ให้อะไรแก่เราอีก ก็ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าทำแค่นี้ ให้แค่นี้ ไม่น่าจะถือเป็นบุญคุณอะไร เพราะความดีที่เขาทำแก่เรานั้นย่อมสำคัญเสมอ หากว่าเขาไม่ให้ ไม่ช่วยอะไรเราไว้ตอนนั้น เราอาจลำบาก เราอาจไม่ได้เป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ก็ได้ ดังเช่นพ่อแม่ แม้ท่านจะไม่ได้เลี้ยงดูเรา เพียงให้กำเนิดเราเท่านั้น แต่สิ่งที่ท่านให้ก็มีอยู่และสำคัญที่สุด สิ่งนั้นคือชีวิตและร่างกายของเราทั้งหมด ซึ่งเป็นสิ่งสูงสุดหาไม่ได้จากคนอื่นอีกแล้ว หรืออย่างครูบาอาจารย์ ซึ่งเคยสั่งสอนอบรมให้ความรู้ตนมา แม้เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ไม่ได้พบกันอีกเลย ก็ต้องถือว่าท่านเหล่านั้นมีพระคุณต่อตนอย่างสูงสุด ดังนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่เคยช่วยเหลือ เคยให้อะไรแก่ตนมา แม้จะเพียงเล็กน้อยหรือแม้จะเพียงครั้งเดียว ก็ควรถือว่าผู้นั้นเป็นผู้มีบุญคุณ ที่ตนจะต้องนับถือยกย่องด้วยความสำนึกในบุญคุณตลอดไป ธรรมดาคนดีย่อมจะไม่ลืมบุญคุณของคนที่เคยทำ เคยให้อะไรแก่ตนมา แม้จะเป็นเพียงข้าวหนึ่งคำ หรือน้ำหนึ่งแก้วเท่านั้น ผิดกับคนชั่ว แม้จะยกแผ่นดินทั้งหมดให้ ก็ทำให้เขาสำนึกในบุญคุณของคนให้ไม่ได้ คนดีกับคนชั่วมีคุณภาพจิตใจต่างกันอย่างนี้ จึงไม่ควรหวังการตอบแทนอะไรจากคนที่ไม่รู้จักบุญคุณใคร ขืนหวังไปก็รังแต่จะทำให้ผิดหวังและเสียใจเท่านั้น ให้อย่างใดได้อย่างนั้น ผู้ให้ของถูกใจ ย่อมได้ของที่ถูกใจตอบแทน ผู้ให้ของชั้นยอด ย่อมได้ของชั้นยอดตอบแทน ผู้ให้ของประเสริฐ ย่อมได้ของประเสริฐตอบแทน ผู้ให้ของดีที่สุด ย่อมถึงฐานะที่ดีที่สุดตอบแทน การให้สิ่งของแก่ผู้อื่นนั้น ท่านว่าต้องเลือกให้ดีเสียก่อน จึงจะได้รับผลตอบแทนที่ดีและสมปรารถนา โดยเลือกให้แต่ของที่ดีๆ และประณีตงดงาม อย่างน้อย ก็ต้องเป็นของระดับเดียวกัน กับของที่ตนเองบริโภคใช้สอยอยู่ประจำ ไม่นิยมให้ของระดับต่ำกว่าที่ตนบริโภคใช้สอย หรือของที่เป็นของตนเอง ยิ่งให้ของที่ดีกว่าของที่ตนบริโภคใช้สอยตามปกติ ก็ยิ่งดีมากขึ้นไปอีก ผลหรืออานิสงส์ที่เกิดจากการให้สิ่งของนั้นๆ ย่อมเป็นไปตามเหตุปัจจัยคือตามของที่ให้ เมื่อให้ของที่ถูกใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ย่อมได้ของที่ถูกใจตอบแทน เมื่อให้ของชั้นยอด คือของที่ยังมิได้ใช้สอยหรือบริโภคมาก่อน เช่นข้าวปากหม้อ แกงปากหม้อเป็นต้น ก็ย่อมได้ของชั้นยอดตอบแทน เมื่อให้ของที่ประเสริฐ คือของดีมีคุณค่าสูง ก็ย่อมได้ของเช่นนั้นตอบแทน และเมื่อให้ของที่ดีที่สุดที่ตัวเองมี หรือที่ตัวเองบริโภคใช้สอยอยู่เป็นประจำ แม้ว่าของนั้น จะมีคุณค่ามีราคาน้อย เป็นของพื้นๆ แต่ก็จัดว่าเป็นของดีที่สุดสำหรับผู้นั้น ให้ของเช่นนี้ย่อมได้ของที่ดีที่สุดตอบแทน กล่าวโดยสรุปก็คือ ให้ของอย่างไร ย่อมจะได้รับของเช่นนั้นตอบสนองนั่นเอง เพราะฉะนั้น ผู้ที่ฉลาดทำบุญ เมื่อจะให้ทานหรือทำบุญอะไร จึงได้บรรจงหาของที่จะทำบุญให้ทาน หาของที่ประณีต มีคุณค่า มีประโยชน์แก่ผู้รับ ทั้งบรรจงจัดอย่างประณีตสวยงาม เวลามอบให้แก่ผู้รับ หรือถวายพระ ก็บรรจงถวายด้วยความเคารพนอบน้อม ด้วยความเต็มใจและตั้งใจ เวลาที่เขาได้รับอานิสงส์จึงมักจะได้แต่ของดีๆ ได้ฐานะดีๆ เป็นสิ่งตอบแทนในทุกภพทุกชาติ แต่ก็มีบางคนที่มักง่ายในเวลาให้ คือให้แบบไม่เต็มใจ โยนให้บ้าง สึกให้บ้าง หรือให้ของที่เป็นเศษเป็นเดน ทั้งที่ของดีๆก็มีอยู่ แต่เสียดายไม่อยากให้ เวลาได้รับผล จึงมักจะไม่ได้ของดีเหมือนเขา หรือได้ของที่เหลือทิ้ง ของที่คนอื่นเขาไม่อยากได้แล้ว การทำบุญให้ทานด้วยกริยาที่ไม่ค่อยเต็มใจ ให้แบบเสียไม่ได้ แบบโยนให้ขว้างให้ รวมไปถึงการไม่พิถีพิถันกับของที่จะให้ ย่อมเป็นเหตุปัจจัยที่จะบั่นทอนผลอานิสงส์ของการให้ให้น้อยลงโดยแท้ ดังนั้นก่อนให้และกำลังให้จึงควรตั้งอกตั้งใจให้ดี ผลอานิสงส์จึงจะสมบูรณ์ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟัง ขออนุโมทนาบุญจากการรับฟัง และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว พบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดไปเทอญ กาเลนะ ธัมมัสสวนัง เอตัมมัง คลมุตตมัง การฟังธรรมตามกาล เป็นมงคลอันสูงสุด